สติมีลักษณะยังไง สติมีการเตือนเป็นลักษณะและมีการถือไว้เป็นลักษณะ สติเมื่อเกิดขึ้นก็เตือนให้รู้จักสิ่งที่เป็นกุศลอกุศล มีโทษไม่มีโทษเร็วดีดำขาวว่าเหล่านี้เป็นสติปัฏฐานสี่เหล่านี้เป็นสมปัฏฐานสี่เหล่านี้เป็นอิทธิบาทสี่เหล่านี้เป็นอินทรีย์ห้าเหล่านี้เป็นพละห้าเหล่านี้เป็นโพชฌงค์เจ็ด เหล่านี้เป็นอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดอันนี้เป็นสมถะอันนี้เป็นวิปัสสนาอันนี้เป็นวิชชาอันนี้เป็นวิมุตติเหล่านี้เป็นเจตสิกธรรมดังนี้พอเตือนแล้วพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรมก็เกี่ยวข้องกับธรรมที่ควรเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับธรรมที่ไม่ควรเกี่ยวข้อง คบหาธรรมที่ควรคบหาไม่คบหาธรรมที่ไม่ควรคบหาอย่างนี้แหละเรียกว่าสติมีการเตือนเป็นลักษณะ ขอท่านอุปมาด้วย นายคลังของพระราชาจะรายงานพระเจ้าจักรพรรดิให้ระลึกถึงสมบัติในเวลาเช้าเย็นว่า ช้างของพระองค์มีเท่านี้ ม้ามีเท่านี้รถมีเท่านี้พลเดินเท้ามีเท่านี้เงินมีเท่านี้ทองมีเท่านี้ สิ่งที่จำเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เจ้าของมีเท่านี้ ขอท่านจงระลึกเถิดสติเมื่อเกิดขึ้นก็เตือนให้ระลึกถึงธรรมที่เป็นกุศลอกุศลมีโทษไม่มีโทษเลวดีดำขาวว่าเหล่านี้เป็นสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่ พระโยคาวจรก็เกี่ยวข้องกับธรรมที่ควรเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับธรรมที่ไม่ควรเกี่ยวข้อง คบกับธรรมที่ควรคบไม่คบกับธรรมที่ไม่ควรคบอย่างนี้แหละชื่อว่าสติมีการเตือนเป็นลักษณะ และสติมีการถือไว้ล่ะเป็นลักษณะยังไงสติเมื่อเกิดขึ้นก็ชักชวนให้ถือธรรมทั้งหลายว่าธรรมเหล่านี้มีประโยชน์ธรรมเหล่านี้ไม่มีประโยชน์ ธรรมเหล่านี้มีอุปการะธรรมเหล่านี้ไม่มีอุปการะ จากนั้นพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรมก็ละธรรมที่ไม่มีประโยชน์ได้ถือเอาแต่ธรรมที่มีประโยชน์เท่านั้นละธรรมที่ไม่มีอุปการะได้ถือเอาแต่ธรรมที่มีอุปการะอย่างนี้แหละเรียกว่าสติมีการถือไว้เป็นลักษณะ ขอท่านอุปมาด้วย นายเฝ้าประตูของพระราชาจะต้องรู้จักผู้ที่มีประโยชน์ต่อพระราชาและผู้ที่ไม่มีประโยชน์ต่อพระราชา ผู้ที่มีอุปการะและผู้ที่ไม่มีอุปการะแก่พระราชา จากนั้นนายประตูก็กำจัดพวกที่ไม่มีประโยชน์ รับให้เข้าไปเฉพาะพวกที่มีประโยชน์เท่านั้นกำจัดพวกที่ไม่มีอุปการะให้เข้าไปแต่พวกที่มีอุปการะเท่านั้นสติเมื่อเกิดขึ้นก็ชักชวนให้ถือเอาคติแห่งธรรมทั้งหลายว่าธรรมเหล่านี้มีประโยชน์ธรรมเหล่านี้ไม่มีประโยชน์ธรรมเหล่านี้มีอุปการะธรรมเหล่านี้ไม่มีอุปการะจากนั้นพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรม ก็กำจัดธรรมที่ไม่มีประโยชน์ได้ถือเอาแต่ธรรมที่มีประโยชน์ละธรรมอันไม่มีอุปการะเสียถือเอาแต่ธรรมที่มีอุปการะอย่างนี้แหละเรียกว่าสติมีการถือไว้เป็นลักษณะ